สวัสดีครับ ต้อนรับสู่บ่อปลานวลจันทร์ทะเลนะครับ ดูบ่อปลากันก่อนนะครับ ที่นี่ผมเลี้ยงปลาประมาณ 10,000 ตัวนะครับ จะเลี้ยงแบบกึ่งธรรมชาตินะครับ ให้อาหารอาทิตย์หนึ่งประมาณ 2 ครั้งนะครับ ก็เป็นอาหารลักษณะแบบนี้ครับ ต้นทุนก็ต่ำนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาได้นะครับ และเป็นลูกค้าของเพชรที่ซื้อพันธุ์ปลาจากเพชรไปก็สามารถติดต่อมาได้เลย เดี๋ยวเพชรจะให้ในเรียกว่าในราคาของโรงงานเลยนะครับ เป็นอาหารเช่นนะครับหลายท่านถามเข้ามานะครับดูอาหารนะเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูนิดนึง มันก็จะเป็นอาหารคนเนี่ยครับ อันนี้คือปูอัด นี่ อันนี้คือปูอัดนะครับ นี่ แล้วก็จะมีถั่วเหลืองด้วย มีไข่ด้วยนะครับ ที่เป็นเรียกว่าเป็นเศษอาหารของคนที่เขาผลิตแปรรูปขึ้นมาตามโรงงานนะครับ วันหนึ่งก็มีประมาณ100 ถึง 200 โลนะครับ ท่านใดที่มีความสนใจจริง ๆ ในการเลี้ยงพันธุ์ปลานวลจันทร์ทะเลนะครับกึ่งธรรมชาติ เลี้ยงกับปูเลี้ยงกับหอยนะครับ หรือว่าจะเลี้ยงเชิงเดี่ยวก็ได้นะครับ เราใช้อาหารต้นทุนต่ำเอานะครับพูดง่ายๆว่าตอนนี้สามารถเลี้ยงด้วยอาหารนี้นะครับ ต้นทุนไม่เกิน 20 บาทต่อโลนะครับ ก็สอบถามมาได้กับทางเพชรนะครับ กับ PJ Seafood นะครับ ก็ฝากเบอร์ไว้นิดครับ 083-667-3525 นะครับ เป็นเศษอาหารที่มีคุณภาพไม่บูดนะครับ จริงๆแล้วก็ไว้ได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ ในถุง ถ้าท่านใดมีตู้เย็นอยู่แล้วก็สามารถที่จะใส่ไว้ในตู้เย็นก็ได้ แล้วก็ก่อนที่จะให้ก็ออกมาละลายนะครับ แค่นั้นเองก็สามารถอยู่ได้นานแล้วนะครับ ฝากไว้ด้วยกันพี่น้องท่านใดมีความสนใจนะครับ โดยเฉพาะที่เป็นลูกค้าของเพชรนะครับ เน้นเลยนะ เพชรก็จะให้อาหารในราคาถูกนะครับ ก็ฝากไว้เลยครับ กับทางเพชรนวลจันทร์ทะเลนะครับ กับหมายเลขโทรศัพท์ครับ 0836673525 นะครับ ก็สำหรับคนที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็พี่ๆที่กดไลค์กดแชร์ช่วยกันนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรที่สามารถเลี้ยงปลาที่ขายได้แน่นอนนะครับ ส่งออกนะครับ และที่สำคัญต้นทุนต่ำด้วยนะครับ ก็ฝากไว้เลยครับกับเพชรนวลจันทร์ทะเล วันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับ FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามกันทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ